กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในรายการ GetMeFire กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เรามาอยู่กับวิธีการเปิดเซิร์ฟ Minecraft แบบง่ายๆนะฮะ ก็ขั้นแรกนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอยู่ใน new folder นะฮะ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เข้าเว็บนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้นะ ตอนแรกหน้าตามันก็จะเป็นแบบเนี่ยแบบนี้นะฮะ เว็บตอนเข้ามาแรกๆ ก็เลือกที่เวอร์ชันได้เลยนะฮะ นี่เวอร์ชันก็มีเพียบเลยจนกระทั่งเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นะนะฮะ แต่ว่าผมเล่นเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ นั่นเองนะฮะ แล้วก็กดตึ๊บดาวน์โหลดเลยนะฮะ ปั๊บ นี่แล้วก็กดสีเขียวนี่นะฮะ ดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ Java นะฮะ ก็หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดเข้าที่นี่นะฮะ โฟลเดอร์ปุ๊บ เปิดขึ้นมานะ โฟลเดอร์ที่เราเพิ่งสร้างเอาไว้ แล้วก็เข้าไปที่ที่เราเอ่อดาวน์โหลดมานะฮะ แล้วก็ลากเซิร์ฟเวอร์ใส่เลยปุ๊บ อย่างนี้นะฮะ โอเค ปิดไป เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อสักก่อนแป๊บนึงนะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ปกติ อ่า โอเคนะฮะ ก็วิธีต่อไปให้กดคลิกขวา ฟึบ ไปที่คำว่า news แล้วหลังจากนั้นก็เข้ามาที่ เอ่อ เข้ามาที่ tag the last man มั้งนะ อ่านผิดไม่เป็นไรนะ <laughs> โอเคนะฮะ แล้วก็กดฟึบคลิกเข้าไปในนี้นะฮะ โอเค หลังจากตรงนี้ก็จะ เอ่อ ใช้โค้ดนะฮะ นี่ เดี๋ยวโค้ดนี้ผมจะทิ้งไว้ในใต้คลิปนะฮะ ปึ๊บ ขอ copy ก่อน คลิกขวา วาง กดไปที่ไฟล์จะเซฟอีกก็ได้นะฮะ แต่ผมขอ save as เลยดีกว่า save as นะฮะ แล้วก็พิมพ์คำว่า ปึ๊บ ลบมันนี้ก่อน R U N run นั่นเอง แล้วก็ dot b a t นะฮะ กด save นะฮะ เราก็จะได้หน้าตาไอแบบนี้นะฮะ ขอปิดอันเดิมออกไปก่อนนะฮะ ให้เราคลิกไปที่คำว่า run นะฮะ ซึ่งเป็นไฟล์ที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้ โอเคนะฮะ คุณก็จะเห็นว่ามันจะมีบางอย่างเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม แน่นอนให้กดเข้าไปที่ E U L A เนี่ย กดเข้าไป แล้วก็ให้เปลี่ยนคำว่า false เป็น true นะฮะ T R U E กดไปที่ไฟล์ แล้วก็ save หลังจากนั้นก็กากบาทออกได้เลย แล้วก็มากดที่ run อีกครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้นเซิร์ฟเวอร์ก็จะทำการดาวน์โหลด <laughs> เหมือนแฮกเกอร์ไหม โอเคนะฮะ เราจะรอสักครู่หนึ่ง โอเคนะฮะ เราก็จะรอจนกว่ามันจะขึ้นคำว่า help นะฮะ หรือแปลว่าช่วยเหลือนั่นเอง คอยดูนะฮะ โอเค ตอนนี้มันกำลังดาวน์โหลด map อยู่นะฮะ กำลังโหลดทรัพยากร map อยู่ นี่ฮะ มันจะเขียนว่า เอ่อ for help try help อะไรประมาณนี้ อันนี้คือแสดงว่าเซิร์ฟของคุณคือเปิดแล้วนะฮะ โอเค เราจะมาลองเข้าเซิร์ฟกันดูนะฮะ ขอย้ำนะฮะว่าห้ามปิดหน้านี้ทิ้งนะ ห้ามกดกากบาทเด็ดขาดเวลาเล่นเซิร์ฟเวอร์อยู่ไม่งั้นเซิร์ฟจะเด้งทันทีนะฮะ เออ ก่อนอื่นนะฮะ ต้องมี Hamachi ก่อนนะฮะ นี่ Hamachi ต้องได้ใช้ Hamachi ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ Hamachi โอเค ผมขอเปิดใช้ Hamachi ตัวเองก่อน <laughs> แล้วก็กด copy ไอ พี Hamachi ของตัวเองนะฮะ เข้าไปที่ Minecraft แป๊บนึงนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ Minecraft ผมก็ยังไม่ใช่ Minecraft แท้เนาะ โอเคนะฮะ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ใช้ Minecraft แท้เนาะ เพราะว่ายังไม่มีเงินนั่นเอง โอเคครับ ตอนนี้เราก็เปิดเกม Minecraft ขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็กดเข้าไปที่เล่นหลายคน เปิดเซิร์ฟเวอร์ เพิ่มเซิร์ฟเวอร์นะฮะ พูดผิด เพิ่มเซิร์ฟเวอร์ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นะฮะ เดี๋ยวขอผ่อนเสียงแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่แล้วก็กด นี่ นี่พิมพ์ตามนี้นะ สองห้าสี่ศูนย์ อะไรก็แล้วแต่นะฮะ มันแล้วแต่ Hamachi ของแต่ละคนนะ แต่ของผมเป็น เป็นนี้นะ ใส่ Hamachi ของตัวเอง แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ เราจะมาดูกันว่ามันได้หรือเปล่านะฮะ เห็นว่ามันได้ใช่ไหม กดเข้าไปดู โอเค ทำไมมันถึงยังไม่ได้นะฮะ ก็เพราะว่าเราเล่น Minecraft เถื่อนอยู่นั่นเองนะฮะ เราต้องไปเปลี่ยนให้มันเป็น Minecraft เล่นของเถื่อนได้ก่อนนะ นี่ วิธีเปลี่ยนนะฮะ ขอกดกากบาทก่อน โอเคนะฮะ ส่วนวิธีเล่น Minecraft เถื่อนนะฮะ สำหรับที่ใครที่เล่น Minecraft เวอร์ชันเถื่อนนะฮะ แต่ว่าอยากเปิดเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนนะ ก็นี่เข้ามาที่คำว่าเซิร์ฟเวอร์นะ นี่ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม ฟึบกดเข้ามาแล้วหาคำว่า เอ่อ online mode นะ ก็กดปุ๊บลบคำว่า true ไปเลยนะฮะ แล้วก็แทนที่ด้วยคำว่า F A L S E ที่อ่านว่า false นั่นเองนะฮะ กดคำว่า save นะฮะ หลังจากนั้นก็กากบาทได้เลย แล้วก็กดไปที่ run อีกครั้งเพื่อ run ให้เซิร์ฟมันทำงานนะฮะ โอเค คราวนี้รอนะฮะ โอเค ตอนนี้เซิร์ฟกำลังทำงาน รอให้เซิร์ฟเวอร์มันขึ้นคำว่า เอ่อ help อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราจะมาดูกันว่าครั้งนี้จะเข้า Minecraft ได้หรือเปล่า โอเคฮะ หลังจากที่เซิร์ฟมัน run เสร็จแล้วนะฮะ มันจะเขียนว่า I help เหมือนเดิมใช่ไหม เราก็ลอง refresh ดูอีกทีนึง นี่ คราวนี้มันจะเข้าได้หรือเปล่า นี่นะฮะ นี่ เห็นไหม สามารถเล่นได้นั่นเองนะฮะ ก็ถ้าอยากให้เพื่อนเล่นด้วยก็ ก็แค่แบบให้เอ่อฮาวาชิเพื่อนไปนะอย่างเงี้ย นี่ ให้ฮาวาชิของเพื่อน เอ้ย ของเราน่ะไปให้เพื่อนนะฮะ แค่นั้นแหละ ก็เล่นได้แล้ว โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สอบถามผมได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผม เอ่อ ก็จะไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยจะพยายามนะฮะ <laughs> ก็ขอบคุณสำหรับพัน Subscriber นะฮะ ก็ผมดีใจมากเลยนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้ทำ YouTube มานานเหมือนกันนะ เนื่องจากมีธุระเยอะนั่นเองนะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะฮะ พอดีผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะฮะ ก็เอาล่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่น Minecraft กับเพื่อนนะฮะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย